สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ สิงหานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวสตาร์ทมือนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีดำแดงนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ สีนี้สวยนะครับ สีดำนะฮะแล้วก็ จะมีแถบสีแดงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาพร้อม ทะเบียนพรบนะครับ แล้วก็เงินผ่อนนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ สิงหานะครับ วันนี้ก็ลูกค้านะครับ ซื้อรถอีกคันหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะ ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะครับ เนี่ย ตัวนี้โทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับสำหรับตัวล้อซี่ลวดปี สองพัน ยี่สิบสาม นี่มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะมีสี ดำแดงนะครับ สีแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินดำนะครับ วันนี้ปล่อยก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบใหม่นะฮะตัวนี้จะเป็นเกจ์น้ำมันนะฮะ ระยะทางนะฮะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ เนี่ยก็จะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับล้อซี่ลวดนะฮะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวสตาร์ทมือสีดำแดง ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ แอดไลน์นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์ผมเองนะครับ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นลายใหม่เลยนะครับ ลายใหม่สีใหม่สวยมากนะครับสำหรับสีดำแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะ ส่วนวันนี้วันที่ สามสิบ นะฮะ ก็ปล่อยแล้วนะครับวันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหก พัน เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสอง บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะครับ ตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ออกง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ รอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าก็ดาวร้อยหนึ่งนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่ ปีนะครับ สี่ ปีก็ส่งอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ประมาณ พันแปดร้อย นะครับนะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับ บางร้านก็ฟรีดาวน์นะครับ บางร้านก็อาจจะมีดาวน์นิดๆหน่อยๆนะครับ เงินผ่อนนะครับ ตัวนี้เงินผ่อนนะครับ ก็จะเป็นของสินเชื่อนะครับ ก็จะเป็นของไฟแนนซ์นะครับผมนะ ก็เช็คเครดิตบูโรนะครับ เครดิตดีก็ จ่ายรับรถแค่ร้อยเดียวนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ แต่ว่าร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะ ไฟหน้านี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ข้างหน้านะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับผมนะ ถ้าใส่ก็ใบละ สองร้อยหก บาทนะครับ ตะกร้าหน้านะ ตัวนี้ล้อซี่ลวดนะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นเบรกหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะ ส่วนข้างหลังนี่เป็นดัมนะ ขนาดยางก็ เจ็ดสิบ นะฮะ ทับ เก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว วงล้อเป็นวงล้อซี่ลวดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์แบบมีสายอยู่นะครับ นี่ฮะ ต้องดู ต้องรอดูนะครับ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไมค์ดิจิตอลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ Honda ก็เปิดตัวอีกตัวอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นของ Giorno นะครับผมนะสำหรับ Honda ที่เปิดตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะฮะ สี่วาล์วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ รอดูคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้นะครับ แล้วก็รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ Giorno นะครับ เห็นว่าสวยมากนะครับ แล้วก็เครื่องสี่วาล์วน่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะ ตอนนี้ก็ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสอง นี่ พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับเนื้อสีนะครับ เนื้อสีนี่สวยนะครับ ผมว่าสีนี้สวยนะครับ สีดำแดงนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ว่าชอบสีไหนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะ หรือว่าใครชอบแบบ ราคานะฮะ สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสอง บาทก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเวฟร้อยสิบตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วย โซ่นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เครื่องยนต์ ร้อยสิบซีซีนะครับผมนะอันนี้ใส่น้ำมันนะฮะแล้วก็ทดลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ใน สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ก็น่าขี่น่าใช้มากนะครับ ลิตรหนึ่งก็ใช้ได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับใครที่กำลัง มองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ